หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมาแอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน หมู่ยาตีนกับแก่ถูกฝนแลเขียวตระการควายทุยเสร็จจากงานเล็มหญ้าอ่อนตามคณา รุ่งแจ้งพ่อภูมิภูตื่นเช้าตูรีบออกมาเร่งรุดไทยหุดนารีบนำฟ้าฟ้าวนำเนี่ยฝน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานดน เอาหน้าตู้ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า
บ่ได้ เพิ่นว่าเสื้อสาดแห้งอย่าเหม็นสาบกุยกัน เกิดเป็นคนอีสานในหักแพงกันไว้ไผเฮ็ดดีให้ซอยอยู่ซอยสู้อย่าหยานลืน
ครับ
ไผเฮ็ดซัวให้ซอยเว้าไข่แกงดอกซอยกันสำบายดีครับพี่น้องครัับสวัสดีครับพ่อใหญ่
คร บ
มู
พงษ์สวัสดีครับพ่อใหญ่ตาม
สวัสดีครับพี่พี่จ๋าครับ
มวนโอ
<laughs> เอ
โอ
อ
โอโอนอโอโอโอนอ
โอ้โอ้เนาะ
โอโอโอนอโอโอโอนอโอโอโอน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 อโอโอนอ
เอ้ยนะครับ
มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนา แล้ว
ผักเม็ดผักกระเดา
ผักกระโดน
ผักกระโดนและผักอีหิน
ผักอีหินเป็นไงผักอีหิน
กับผักอีหินนี่แหละ
ผักอีฮีนี้
ก็คือควีนินอีหินเนี่ยคือควีนิน
เออ ครับ
ใบน้อยกว่าดอกสะเดา
ครับผม
อืมเอามากินกับป่นบ่
ซอยซอยซอย ผักกระเดากินกับหยังกับแซ่บวัดแต่ลวก
ครับ
ครับ
กินกับข้าวละซองดูว่าซั่น
ครับเมื่อนี้เปิดหัวด้วยนะครับ
ครับเพลงอีสานบ้านเฮา
อีสานเพลงยัง อีสานบ้านเฮานะครับพี่น้องครับผู้ใดเป็นผู้ร้อง
ครับผม เป็นบทประพันธ์
บทประพันธ์ผู้แต่งคืออาจารย์พงศักดิ์จันทรุขา
ครับ อืมจันทรุขา
ครับ
ศิลปินแห่งชาติ
ครับผู้ร้อง
แล้วกับผู้ร้องคนแรกคือสมถูกสมอยากไอ้ผม
<laughs> สนธิสมมาตร
สนธิสมมาตร
ครับ
เออ
นะครับสนธิสมมาตรร้องเป็นคนแรก
แล้วก็ไล่เรียงมาที่อาจารย์เทพพร
แล้วก็อาจารย์อ๋อเทพพรเพชรอุบล
ครับ
อันนี้ก็คือบรมครู
ครับ
ถือว่าเป็นนักร้องที่เสียงดี
อืม
อืม
ครับ
พรศักดิ์ส่องแสงก็เลียนแบบอาจารย์อ๋อแต่ว่าเสียงของไอ้ไอ้เสาเนี่ยพรศักดิ์เนี่ยคือเอกลักษณ์ของเราก็เลยกลายเป็นพรศักดิ์ส่องแสง
ฮะ ครับ
อืม
อืม
ไม่นี่ก็เลียนแบบพรศักดิ์แต่ว่ามันก็เลยออกมาเป็นไม่
ครับ
ครับ
เจ้าพงก็เลียนแบบทุกคนแต่มันบ่ออกไปคือเขา
ครับ
เป็น
มันก็เลย
ผม
ชาวพง
บ่ดัง
เป็นชาวพงคือกัน
ครับ
เมื่อนี้สามไอ้น้องนะครับมาพอพี่พ่อน้อง
ฮะ ครบสามคนอืม
ครบทั้งสามคนนะครับไป อุตรดิตถ์นะครับได้ของมาฝากนะครับได้ของมาฝากน้องตั้มกับจ่าพงนะครับ
มัน มันคือเหลือซ้ำนี่ครับ
ปกตินี่มันมีสองแผ่นนะครับในถุงนี้นะครับม้วนๆกลมๆเพื่อ
ครับ
ครับ
เอิญเขาเขาเกียบว่าว
ข้าวเกรียบว่าวอืม
ครับพอยายจ่าพงเมียนมาขึ้นนี่พ่อมาหอดนะครับ
จ้าถมอตีสามมา
เออ
ครับผมยี่สิบบาทนะครับพี่น้องครับถุงนี่ยี่สิบบาทนะครับผมเห็นผู้เฒ่าคนหนึ่งนะครับลุงเวทนะครับเดินขายอยู่อยู่เทศบาลน้องตั้ม
ครับ อืม ฮะ
เทศบาลเมือง
เอาล่ะนี่ของฝากจากไอ้ถอของ
ขอบคุณ
ครับ
ฝากจากไอ้
ครับ
ผม
ถอ
ก็ยังดีนะครับ
เทศ
คิดฮอดน้อง คิดฮอดนุงนะครับ
ครับผม
เหลือซ้ำนี่ก็เอานะ
มันมักไก่เด้
อืมมาจากอุตรดิตถ์
เออ
เทศ
ก็สิฮอดปลายทางมาที
ครับผมเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์นะครับขายอยู่แถวเนี่ยโรงเอธนาคาร
ครับ อืม ฮะ
ธนาคารธนาคารอย่างไรธนาคารเนี่ย ธนาคารของแขกไหมธนาคารอย่างก็
ครับธนาคารอิสลาม
เออธนาคารอิสลามนะครับแล้วก็มีแฟนคลับมาถ่ายรูปผมไปกินโซฟาอยู่หั่นนะ
ครับ โอ
เออไม่ใช่โซ้ฟานะครับเย็นตาโฟนะครับ
เออ
ไปนั่งกินเพิ่นกับผัวกับเมียเพิ่นกำลังขายอยู่ในเพิ่นเถียงกันเฮ้ยจ่าถอบูสกายหรือเปล่าซุบซิบซุบซิบข่อยก็บ่เห็นหรอกว่าแต่ว่าเออไฟอันนั้นนะกิ๊กข่อยนะไฟภรรยาสาวข่อยเพิ่นเอื้อเหลือไปเบิ่งเพิ่นเห็นนะครับ
ฮะ เออ ครับ ฮะ ฮะ
ว่าสองคนนี้เขาจะทำร้ายพ่อหรือว่าจะทำอะไรเขาซุบซิบกันนะครับเพิ่นก็เลยบัตรทุกแท้ขอถ่ายรูปนำมาแต่โอ้ยดีใจร้ายนะครับ
เออเขาซุบซิบกัน ครับ เอ อ ดังนะครับ ลูกอีสานเฮาฮอดอุตรดิตถ์ฮอดอุตรดิตถ์
ลูกอีสานนะ อุตรดิตถ์
พวกเจ้าว่ากันเด้อขอยจะกินก่อน
ลุงเวทนะครับลุงเวทนี้ขายอันนี้มาตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าปีนะครับตอนนี้แปดสิบเจ็ด
ฮะ โอ้ซุมื้อนี่ ครับผม
ภรรยาตายนะครับรับเขามาขายตอนเนี้ยถุงละยี่สิบบาทรับเขามาขาย
อืม ถุงละยี่สิบบาท
ถ้าพี่น้องพ่อก็อุดหนุนแน่นะครับไม่มีลูกนะครับแต่ว่าได้ไปขอลูกคนมาเลี้ยง
อืม ครับ
พอเติบโตแล้วส่งเรียนแล้วขายข้าวเกรียบส่งเรียนแล้วได้เป็นพันตำรวจโทตอนนี้
อืม ครับ
อยู่ที่พิษณุโลกบ่เคยไปดำดูดำดูดีลุงเวียดนะครับผมเห็นแล้วผมก็สงสารนะครับเที่ยวหน้าผมเที่ยวลงไปเฮ็ดสกูปเล่านะครับอืม
โอ้ เออนี่แหละครับ อืม
อันนี้เพิ่นเอิ้นข้าวเกรียบเนาะ
พันตำ
ข้าวเกรียบว่าว
ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบเบา
ข้าวเกรียบว่าว
แมน
ครับข้าวเกรียบบ้านผมนี่เพิ่นสิใส่ข้าวต้นหมาพร้อมเด้
เออ เครือต้นหมาบ้านเฮาเอิ้น
เครือต้นหมานี่คือตำแหลกๆบ่ให้มันติดมือบ่ให้มันติดสาด
ครับ
ครับ หอม หอมคือหยัง
ลุง ลุงเวทบอกว่าตอนนี้ทางทางอุตรดิตถ์ไม่ใช้เคียตดมาแล้ว
อ่า
ครับ
เพราะว่ามันหายาก
อ่า
แต่ทางอีสานเนี่ยผมก็เลยถามว่าเคียตดมานี่ใส่ข้าวเกรียบนี่ให้มันเป็นอีหยัง
อืม
อืม
ครับ
เพิ่นก็เลยบอกว่าใส่ให้มันพองและให้มันแผ่น
ครับ
อืม
ใหญ่และมันจะมีความหอมเพราะมันเป็นตดหมา
ครับ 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 แล้วกับบัดนี้
ตดนี่คือเป็นรากไม้ด้วยพี่น้องครับอย่า
ฮะ
อืม
อย่าเข้าใจผิดเป็นรากไม้
เพราะเป็นเครือใหม่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เครือต้นหมามันหายาก
เออ
ฮะ
แล้วบ้านข่อยใส่เครือต้นคน มันบ่มีดอกเครือต้นคน
แต่ว่า ทางทางอีสานนี่เครือต้นหมายังยังยังหลายอยู่นะครับ
ครับ
ครับผม
ความอุดมสมบูรณ์ยังมีนะฮะ
แล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับครับ
นี่ ครับ
ครับ
อาทิตย์ก่อนเพิ่นก็ส่งของมาให้ทั้งแป้งทั้ง
ผม
ฮะ
อันนี้เพิ่นให้หารกันสามคนนะครับกับ
ครับ
เออ
น้องตั้มกับจ่าเถาะมันมีสองกล่อง
อ่า สองกล่องนะครับ
ครับผมเป็นเครื่องอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเครื่องสำอางเพราะเพิ่นใหญ่ใส่เฮาหน้าขาว
ครับ
เออ
ขอขอบคุณพี่วิทยานะครับ
พี่วิทยาโชคปัญญารัตน์นะครับ
ครับผม
อืม
ที่ส่งของใหม่พวกเราเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ
ครับผม
ครับผม
แล้วก็
ผ่านการประสานงานของท่านอดีตสสนิติรัตน์นั่นแหละครับ
สุนทรวร
อ่า
อืม
นะครับอดีตสส
ขอบคุณสุกรรมสุฝ่าย
ประชาธิปัตย์
ครับ
ครับ
จังหวัดไหน
สมุทรสาคร
รังสิมาราชมีล่ะเอ้ยต้องทางจำ
สมุทรสงคราม
อืม
ไม่ได้เด้ออย่าลืม
เพิ่นว่าถ้าเจอรังสีมาต้องนึกถึงสงครามไว้ก่อน
ครับผม
ครับไม่ใช่ถ้าเจอพี่รังสีมาเขาเรียกว่ารังสีมาเนี่ยรังสีมาหอยใหญ่หอยหวานหอยอร่อยว่าท่านว่า
ฮะ เออ
โอ้ยบ่ได้บอกหยาบคายเด้ครับ
คือของของขึ้นชื่อของขึ้นชื่อ
ครับ
ครับของขึ้นซื้อครับถ้าไปหาพี่รังสีมาต้องถามหาหอยเลยว่าท่านว่า
จังหวัด อืม ครับ
อืม
เรามีหอยอร่อยเด้นะครับ
ครับผม
อ่า อ่าทักทายนะครับแฟนคลับแฟนรายการนะครับลูกอีสานนะครับวันนี้พบกันวันอังคารครับ
ครับ
วันที่ยี่สิบ
ครับ
นะฮะ
ครับเมื่อวานนี่ก็ต้องขอโทษแฟนคลับนะครับแฟนรายการนะครับ
ครับผมมาบ่ทัน
ว่าบ่ท่านนะครับเพราะว่ายากนะครับเพราะเฒ่าได้ปั่นมรดกให้แบ่งทีหน้านะครับ
อืม
แล้วก็วัวหูยาวอีกสามตัววัว้หูยาวนั้นผมไม่มีปัญญาเลี้ยงหรอกพ่อผมก็เลยบอกอย่างนี้ให้พ่อเป็นคนเลี้ยงไว้
เออ โอ ครับ เออ
ถ้ามันออกลูกมาผมจะแบ่งลูกให้พ่อครึ่งนึง
อ่า
พ่อเลี้ยงไว้รอผมตอนนี้เพราะว่าบ้านเมืองว่าท่านได้สงบผมกลับมายังไม่ได้สำหรับ
เออ
ครับ
แบ่งทีหน้าก่อยกับที่ยืมเงินเจ้า
เจ้าคือฉลาดแต่พ่อเฒ่าอายุเท่าไหร่
แปดสิบกว่าแล้วครับ
เดี๋ยวนี้เจ้าให้เราเลี้ยงงัวไปจักปี
แปดสิบกว่า
สามตัว
อืม
เลี้ยงงัวสามตัว
ครับ
แปดสิบเก้าสิบร้อยเราก็อาจสิอยู่อีกจักยี่สิบปี
ครับ
ครับ
เจ้าสิแบ่งเราตอนไหนบ่ได้
กะจิแบ่งได้ได้ลูกสองตัวผมก็จะให้เราตัวหนึ่งผมก็เอาตัวหนึ่งเออเพราะว่ามันเป็นงัวผมเนี่ยเพราะเราแบ่งหูไอ้หูยาวๆอ่ะ
ให้เราตัวหนึ่ง
ครับ
ถ้าจะ
ครับ
ฮินดูวาซิน
พอเราอยู่ฮอดร้อยห้าสิบปีแล้วป่ะนี่งัวได้สิบตัวแบ่งไปเรียบร้อยแล้วป่ะนี่เราสิเอาไปใส่ละพ่อเฒ่าป่ะนี่
แล้วก็จะให้ผมก็เอาละ
เจ้าคือหัวหมอแต่ย่อมใส่พ่อเฒ่าตัวเนี่ย
เป็น เป็นคนที่โชคดีนะ
เออ
ครับผม
ครับ เลขก็ถือ
เลขกระเถกนะ
อ่า
หน้าก็ได้งัว
ครับหน้าก็ได้
อ่า
ก็ได้นะครับ
อ่า
เสียอย่างเดียวยังบ่ทันได้มีเงินโอนนะครับก็ต้องอาศัยเจ้ากับน้องตั้มนี่แหละผู้ละ
เออ
คือเจ้าของได้ทรัพย์สมบัติก็ยังสิมาขอค่าโอนมาให้ยากผู้อื่นอยู่เนื้อบ่ได้
หมื่น นะครับ
เออ
กินไหมเนาะ
นะครับ
เอาจังสี่ยังอีกผู้หนึ่งนะครับ
ครับ
ครับ
คนนี้ต้องพูดให้ได้นะครับพ่อน้องเพราะว่าเป็นคนรักษาผมนะครับ
ผม ฮะ ครับ
ผมกับมีของดีต้องนำมาบอกพี่น้องนะครับ
อืม
เหมือนจะให้ท่านให้ความรู้พี่น้องนะครับเพราะว่าหมอน้อยเนี่ยนะครับเราเป็นหมอที่เชี่ยวชาญเรื่องแก้แก้ไขเฉพาะจุดนะครับพี่น้องครับถ้าเป็นกระดูกนะครับไม่รับไม่บรับรอง
ครับผม อืม
ครับ
อ่า
ถ้าเป็นเส้นเป็นเอ็นครับพี่น้องครับขนาดพยาบาลนะครับ ร่อมือพานะ
ฮะ
อ่า
ครับร่อมือพาหมอบอกว่าอีกยี่สิบวันจะได้ผ่าหมอพยาบาลคนนั้นอดบ่ได้นะครับ
อืม ครับ
อืม
อดบ่ได้ทนบ่ได้ก็เลยมาบีบน้ำหมอหน่อยนะนะครับมาบีบที่หมอน้อยเนี่ยนะครับบีบล่อในที่สุดกับบ่ได้พานะครับพี่น้องเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นเหมือนผมนี่แหละ
อืม ครับ อ๋อ
ผมก็ได้ไปนวดกับเล่านะครับอืมหมอน้อยนะครับ
ครับ จับเส้นจับเอ็น
จับเส้นจับเอ็นนะครับมาทางบ้าน
ครับ
โอ้ยจับจับจับตะเสียนซะเอ็นจะจับพอบ่ถนัดวะ
เพิ่นก็ ครับ บ้านเพิ่นอยู่ทางไปแพร่ทางไปนั่นนะครับถนนเส้นนั่นนะครับที่น้องนะครับถ้าผู้ใดเป็นเส้นเป็นเอ็นเป็นกระดูกมันทรมานมากเพราะว่าผมเคยเป็นแล้วนะครับอันนี้ต้องบอกนะขอ
ฮะ ครับ
อืม
ขอร้องร้องนะครับพี่น้องครับ
ขอรองรอง
ครับ
เบอร์โทรหมอน้อยนะครับ
ฮะ
ศูนย์ แปด หก สอง หนึ่ง ศูนย์ หก เก้า สี่ สี่อันนี้คือ
อืม
ครับ
หมอน้อยนะครับ
อืม
ครับ
ศูนย์ แปด หก สอง หนึ่ง ศูนย์ หก เก้า สี่ สี่นะครับ
ครับ
ร้านเพิ่นกับยุไซแล้วครับติดอยู่ร้านจิรพัฒน์คาแคร์
อืม
ครับ
ลูกสาวเป็นผู้เปิดคาแคแม่เป็น
โอ
ครับ
ผู้นวดนะ
้
ผม
ครับ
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 รักษาคนนะครับ
ครับ
ซอยกัน
ขอบคุณ
ผม
ทำมาหากินนะ
มากนะครับ
อ่า
ครับ
บ่ยานแล้วบ้านนี้นะครับไม่ต้องกลัวไปผ่านะครับ
ครับผม
มันไม่ต้องกลัวผ่าถ้าผู้ใดแอลเดี้ยงขาเดี้ยงเพิ่นบอกเพิ่นจะไปของผมพังผืดนะครับพังผืดมัน
อืมครับ
อ๋อฮะ
จะเข้าทั้งสองข้างแล้วอีกหน่อยก็เป็นอัมพาตเมีย
ครับ อืม
อืม
ก็จะทิ้งว่าแต่ว่าเพราะฉะนั้นการผู้ใดยานเมียทิ้งต้องไปหาหมอหน่อย
<laughs> อ่า
ครับผมเ
อืม
อ่ะว่ากันไป
พิ่นก็บีบเส้นไปบีบน้ำเล้าเติบเอ็นข่อยบ่ให้ผู้ใดบีบข่อยดอกเอ็นข่อยจงไว้ให้เมียอยู่บ้านเอาพี่น้องครับมื้อนี้วันนี้ในอดีตนะครับเฮา
ครับ
เออ
ย้อนไปเมื่อวันที่ยี่สิบมกราคมปีพุทธศักราช สองพันส สี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับก็คือรัชกาลที่ห้านะครับเพิ่นก็ได้เสด็จพระราชดำเนินไปเททองหล่อยอดพระปฐมเจดีย์อยู่ที่จังหวัดนครปฐมไปเบิ่งภาพองค์พระปฐมเจดีย์นะครับอยู่จังหวัดนครปฐมซึ่งเป็นพระปฐมเจดีย์ที่องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับแล้วบัดนี้เรื่องที่สองครับพี่น้องครับวันนี้เป็นวันเกิดของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต
อืม
ครับ
นะครับ ถือว่าเป็น เกจิอาจารย์ดังพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับหรือทัตตเถระนะครับเพิ่นเกิดอยู่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุสิบห้าปีและก็อุปสมบทเมื่อวันที่สิบสองมิถุนายนปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบหกอยู่ที่วัดเรียบอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับหลังจากนั้นก็ได้เข้าฝึกปฏิบัติธรรมอยู่ในสำนักวิปัสสนาและก็ฝึกปฏิบัติสมาธิและก็เดินจงกรมต่อมาก็ได้แสวงหาวิเวกนะครับแสวงวิเวกก็คือบำเพ็ญ สมณธรรมในที่ต่างๆตามวัดตามปราสาทมองหันมองนี้แล้วก็ในที่สุดครับพี่น้องครับ เพิ่นกะได้มาบวชประจำวัดอยู่ที่จังหวัดสกลนครและก็ขณะที่อายุแปดสิบพรรษาครับนับว่าเป็น พระเถระที่มีเกียรติคุณเด่นที่สุดในด้านวิปัสสนาธุระรูปหนึ่งอยู่ในองค์ปัจจุบันจนมีลูกศิษย์ลูกหาเป็นจำนวนมากนะครับพระอาจารย์มั่นนะครับหรือภูริทัตตเถระหรือภูริทัตโตได้แหละครับ
ครับผม
นะครับถือว่าเป็นวันเกิดของเพิ่นแต่ว่าน้องตั้มก็จะสลอง
อืมเป็น
Happy Birthday to you ห้ามว่าเด็ดขาด
Happy birthday to you บ่ได้บานบ่
เดี๋ยวสิเป็นบาปนะครับ
ครับผม
เพิ่นเพิ่นสิ้นไปแล้วนะครับสิ้น
ครับผม
อืม
บุญไปแล้ว แต่ว่าด้วยบุญญาบารมีก็ยัง
ครับผม
ครับ
สั่งสมฮอดพี่น้องทุกมื้อนี้ก็
ครับ
อืม
ยังให้ความเคารพ
ครับเพิ่นมรณภาพไป
นะครับ อืม
ครับ
นะครับก็โดนแล้วแต่ว่าก็เป็นเกจิอาจารย์ดังที่เขาเคารพนับถือครับ
ครับ ฮะ อืม ผู้ใดอยากไปกราบไหว้นะครับ พระศิลละสังขาร
ครับ
ก็ไปที่จังหวัดสกลนครนะครับอืม
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของพระอีกรูปหนึ่งแฟนรายการลูกอีสาน
Happy birthday to you ได้บ่
<laughs> อันนี้ยังมีชีวิตนะครับ
โอ้ยังมีชีวิตเป็นบ่
พระครูเกษมธรรมชัยกลีบแก้วนะครับ เป็นพระอาจารย์ที่จังหวัดชุมพรนะครับ
อ๋อครับ
คนละกระเสมันว่ากลับไปตุ้ยท้องลูกน้อง
บอแมน
บ่ครับคนละ
เต้
อันนั้นเกษมนั้นศึกไปแล้วครับหมู่บ้านนี่
เกษม
อ๋อนะครับ
นะฮะศึกไปแล้ว อืม นะครับ บัดนี้กลับไปเบิ่งข่าวเบิ่งคราวนะครับ ทางกรุงเทพมหานครเฮาหมู่บ้านนี่นะเกิดเพลิงไหม้นะครับ ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
โอ้ย
นะครับ ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะฮะกว่าสี่รายนะครับย้อนสำลัก สำลักควัน
สมัครควัน
ครับ
สำลักควันนะจากไทยรัฐออนไลน์ครับเพิ่นออกมาเผยนะครับ ว่าพันตำรวจเอกจารุตสรุตยาพรนะครับ ผู้กำกับการสน.นะครับปทุมวันเพิ่นเปิดเผยกับไทยรัฐออนไลน์นะครับว่าเกิดเพลิงไหม้นะฮะ บริเวณอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์นะครับ ซึ่งเนี่ยนะฮะพี่น้องก็เห็นนะครับควันกับพวยพุ่งออกมาจากชั้นบนของอาคารนะครับ สูงประมาณสูง ยี่สิบเก้า ชั้นนะครับของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เบื้องต้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน สี่ถึงห้า รายนะครับ จากการตรวจสอบก็พบว่า อ่าอยู่ระหว่างตึกฉุกเฉินนะครับกับตึกประสิทธิ์หรือตุพร้อมพันธ์นะฮะโดยเพลิงได้ลุกไหม้ขึ้นบริเวณวัสดุที่หุ้มท่อแอร์นะครับโดยบ่ทราบสาเหตุกะทำให้กลุ่มควันจำนวนมากไหลลงมาตามท่อแอร์ชั้นล่างส่งผลให้คนงานตกแต่งภายในนะครับซึ่งเป็นบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างจำนวนประมาณ สี่ถึงห้า รายนะครับมีอาการสำลักควันเจ้าหน้าที่ดับเพลิงครับได้นำอพยพพี่น้องประชาชนนะครับผู้มาใช้บริการด้านสาธารณสุขนี่แหละฮะลงมาด้านล่างแล้วก็ได้รับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับจังใดก็ตามสำหรับบริเวณอาคารที่เกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่ได้ได้กันคนที่บ่มีส่วนเกี่ยวข้องห้ามไม่เข้าไปใกล้ตัวอาคารนะครับเนื่องจากอาจได้รับอันตรายจากการจาก การเกิดกระจกแตกและก็เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นบัดนี้ทางด้านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ โสภณ นภาธรครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับเพิ่นก็เปิดเผยว่าเหตุเพลิงไหม้เป็นตึกภูมิสิริมังคลานุสรณ์อยู่ระหว่างการก่อสร้างที่ชั้น ยี่สิบเก้า นะครับล่าสุดสามารถควบคุมเพลิงได้แล้วนะครับบ่มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตแต่แค่สำลักควันเล็กน้อยเท่านั้นระบุไม่มีผลกระทบกับเจ้าหน้าที่และคนไข้นะครับอ่ะ พี่น้องที่บ่มีส่วนเกี่ยวข้องก็อย่าเข้าไปใกล้นะครับเพราะว่าต้องตรวจสอบในเรื่องของโครงสร้างอาคาร
ครับ อืม
นะฮะเพราะว่าเกิดไฟไหม้แล้วเนี่ยโครงสร้างอาคารอาจได้รับความเสียหายนำ
ครับผม
ครับ
นะฮะ
ปาที่เพิ่นบอกว่าฟ้อนกะงามน้ำกะเพาะว่าซั่น
ครับ เออ
นับแตะมือสิโกไปนาหาเงินใส่กะบ่มีปาที่เอ้ย
ก็แสดงว่าปะที่นี่บ่ถือเลขย้อนพี่จ่าต่อจ่าพงนี่ล่ะว่าซั่นว่า
บ่ถือเลข <laughs>
บ่มีเงินส่ง เอส เอ็ม เอสแล้ว
เออ ต้นตะเคียนต้นนั้นนะครับเขาไปเลื่อยเฮ็ดโซฟาแล้วเด้อปาที่
<laughs> ไอ้หนึ่งศูนย์สองน่ะบ่
เอออันบอกว่าหนาวหนาวว่าซั่นเด้ขอขึ้นมาจากน้ำแน่ว่าซั่นเพิ่นว่าเดี๋ยวนี้เอาไปเลื่อยเฮ็ดโซฟาแล้ว
เออ <laughs> เออ
อันนี้ก็อุบัติเหตุนะครับพี่น้องครับนี่พอความทุกข์ความยากจังได้เอาลูกเอาเมียนะครับนั่งรถมานํนะครับในที่สุดลูกกับเมียก็ถือไฟคอกตายครับพี่น้อง
ครับอืม ครับ อืม ครับ
รถแก๊สเสยท้ายนะครับ มันบ่มีความสุขคือยังเกษมเสยท้ายลูกศิษย์เด้อันนี้ครับเสยท้ายนะครับพ่วงไฟลุก
ครับ
ท่วมคอกสองศพนะครับทางด้านรอยตำรวจโทบรรเจิดนะครับ นบสมบูรณ์นะครับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสภ.เมืองนครปฐมนะครับรับแจ้งเหตุรถบรรทุกแก๊สชนกับรถพ่วงเกิดเพลิงลุกไหม้ที่ถนนมาไล่แม่นนะครับพี่น้องครับหลักกมที่หกตำบลวังตะกูอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมไปตรวจสอบพร้อมด้วยรถดับเพลิงจากเทศบาลนครปฐมและเจ้าหน้าที่มูลนิธิ สุขศาลานุเคราะห์ ในที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกสิบล้อบรรทุกแก๊สนะครับของบริษัทปิกนิกนะครับจำกัดเลขทะเบียนหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าสี่สองนครปฐมพุ่งชนท้ายรถพ่วงสิบแปดล้อจำนวนสองคัน ที่ผู้ขับขี่ได้จอดรับประทานอาหารอยู่ริมถนนนะครับจนทำให้รถบรรทุกแก๊สเกิดไฟลุกท่วมห้องโดยสารโดยพลเมืองดีก็ได้ซอยเหลือนำโตนายสมคิดจันทองอายุสี่สิบเก้าปีคนขับรถแก๊สที่กระเด็นออกมาทางนอกนะครับได้รับบาดเจ็บสาหัสส่งโรงพยาบาลนครปฐม
ครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับกว่าครึ่งชั่วโมงจังสงบ
อืม
พอดับแล้วไฟมอดแล้วนะครับไปเบิ่งอยู่หน้ารถนะครับเป็นแม่ยิ่งนะครับก็คือภรรยากับลูกน้อยคนหนึ่งนะครับนอนเสียชีวิตดำปันตอตะโกนะครับ
ครับ อืม
ครับ
ครับขอแสดงความเสียใจ
ครับผม
เอารถเป็นบ้านนะครับเอา
อืม
ร้านอาหารริมทางเป็นครัวเพราะว่าความทุกข์ความยากนะครับ
ครับ
ครับ
เออต้องไปน้ำกันตลอดตลอด
ครับ
ในที่สุดผู้เป็นพ่อจักสิรอดบ่รอดนะครับอ้าวก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
ครับ ครับ
ครับ ขอให้ดวงวิญญาณไปสู่สุคตินะครับ
ครับขอให้
ครับ
อืม ทั้งแม่ทั้งลูกครับ
ไปดีไปดี
อืม
นะครับ คือของจังสี่มันว่ากันบ่ได้
ครับ
คือถึงข้าวของไผของมันถึงขาดไผขาดมันทั้งในการเฮาก็ขอแสดงความเสียใจ
ครับ ครับ
แต่ว่าพวกผมบ่ได้เอาความนัวหัวมวนมาหยอกเล่นกับความตายเพราะว่าหน้าพวกผมมันตลก
เออ
ผู้ใดเหลียวเบิ่งมันก็เป็นหน้าทะเล่นทะเล่น
ครับ
มันสิเว้าขึมปานใดมันก็บ่คือเพราะฉะนั้นก็ต้องขอกราบขอโทษแฟนรายการ
เออ
บางคนพูดเรื่องการตายทำไมพวกคุณถึงตลกเพราะว่าหน้าตามันบ่คือพระเอก
เออ ครับ
เฮ็ดจังไดแย้งแว่นก็บ่คือสรพงษ์จักเที่ยคือแต่จ่าพงศ์สารคามแย่งยามใดก็ได้
ครับ อืม ครับผม
อ่ะ อีหลีแล้วถ้าไปเว้าเป็นภาษาอีสานนี่ลางเทื่อมันก็ฟังเป็นหยาบคายจักหน่อย
อา ครับ อืม
ถ้าเว้าเป็นภาษากลางมันก็สุภาพเด้
อืม
นะครับวิ่งชนท้ายรถสิบล้อเลย
อืม
ครับ
ถ้าเป็นบ้านเฮาแล่นตำดากรถแล้ว
ครับ
ครับ
นี่คือมันเป็นศัพท์ภาษา
ผม
เออคำเว้าคำ
อีสาน
อืม
จา
นะครับอ่ะเราคุยไปด้วยกินไปด้วยอ่ากินไปบ่นไปอืม
<laughs> เดี๋ยวก็ว่าบ่ให้เกียรติผู้ชมอีกล่ะแต่บ่เป็นหยังครับผู้ชมก็
รถบ่แม่น มันจะเป็นธรรมชาติเพราะว่าเขาเป็น
กินคือกัน
ครับ
เป็นลูกเป็นหลานของพี่ของน้องเราจะไปซีเรียสอะไรเพราะว่าของเขามัน
เออ
อืม
สบายสบายเนี่ยสไตล์สามคน
ครับผม
สไตล์ลูกทุ่งเออ
อืม
ประธานหนัง
พูดไปด้วยกินไปด้วยอืม
ฮะ
ประธานละครใหญ่กันย่าน่ะคือยังกินข้าวเบิดมื้อเบิดคืนน่ะคือยังพากันเบิ่งดีแท้นะครับ
อืม อ่า
เออแม่น
เออนะครับแต่ว่าผมบ่ปลื้มละบ่ปลื้มพุทธกัญญานะครับ
นะครับ
เออ
พุทธกัญญานี่ก็คือ
ของพี่บีเนี่ยบ่
เมียพี่บีนะครับ
คือ คือพุทธกัญญาทำเกินไป
เออ
ทำเกินไป
ครับ
จะไปสิงร่างต้นน้ำหอมเดี๋ยวลังเทียเขากับเมื่อยเลยนะเพราะฉะนั้นต้องให้พี่บีจัดการ
เออ ครับผม
ไปบัวฝากไปบอกพุทธกัญญาด้วย
เออ นี่แหละละคร
อืม
แต่ว่าข่อยกับมักแล้วเราเรียนหนังดี
ไทย ครับ
ครับ
อ่ะไปเบิ้งข่าวที่ไหนล่ะจ้าทอบัดนี้ข่าว
ข่าวที่
ครับ
ที่สามบอก
สาม อืม
อ่ะบัดนี้พี่น้องครับมาเบิ้งตุ๊กกี้กราบขอโทษวันลี
อืม
ยอมถอนแจ้งความหมิ่นประมาท
ครับ
อืม
อันนี้จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐออนไลน์ครับพี่น้องครับนางวันลีบุญเสงหรือเด็กหญิงวันลีณรงเวชอายุสี่สิบหกปียอดเด็กน้อยกตัญญูห้วยเกิดพร้อมข่อยเป็นต้นเนี่ย
ครับ
ที่โด่งดังในอดีตได้เปิดเผยกับทีมข่าวเศรษฐกิจของไทยรัฐออนไลน์ว่าเมื่อช่วงตอนเช้าที่ผ่านมานางสาวสุดารัตน์บุตรพรหมหรือตุกกี้ชิงร้อยชิงล้านดาราตลกสื่อดังที่ได้เดินทางไปพบที่บ้านพักอยู่บ้านเลขที่สามสิบเอ็ดหมู่ที่ห้าตำบลบ้านปลกอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามพร้อมกับนำพวงมาลัยไปกราบขอโทษเรื่องที่มีการแสดงตลกนะครับโดยนำเรื่องครอบครัวของตนไปหล่อเลี้ยนซึ่งได้มีการไปแจ้งความหมิ่นประมาทไว้ก่อนหน้านี้แล้วทางด้านดาราสาวตลกเพิ่นว่าจังซี่ครับเพิ่นก็ได้กล่าวขอโทษตนเองและครอบครัวพร้อมกับชี้แจงว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเพราะว่าความรู้เท่าบ่ถึงการ ถึงอยากเดินทางมา กล่าวขอโทษนะครับถึงเป็นการที่เหตุไปบ่สมควรบ่เหมาะสมนะครับซึ่งหลังจากนี้ครับที่ต๊อกกี้ก็ได้แสดงความจริงใจในจุดนี้แล้วก็เฮ็ดให้เกิดความรู้สึกเมตตาสงสารแต่ก็ได้ตักเตือนไปว่าหลังจากนี้หากสิคิดแสดงอีหยังนะครับก็ควรจะคิดถึงความรู้สึกคนอื่นว่าท่านว่าว่าการทำการไปนั้นมันกระทบต่อความรู้สึกของเขาหรือไม่
อืม
ครับ
รวมทั้งขอควรระมัดระวังบ่ให้พาดพิงถึงผู้ใดได้รับผลเสียหายหรืออับอายอีกซึ่งดาราสาวก็ได้รับปากว่าจะนำคำตักเตือนไปปรับปรุง ทั้งนี้ครับเมื่อดาราตลกดังได้แสดงความจริงใจกับเรื่องดังกล่าวแล้วตนเองก็มีความรู้สึกยินดีที่จะถอนแจ้งความหมิ่นประมาทที่ได้ฟ้องต่อตุกกี้หรือบริษัทเวิร์กพอยต์ต้นสังกัดเว้นแต่คดีความที่ฟ้องร้องนะครับเรื่องการกระทำผิดพรบคอมพิวเตอร์นั้นตนเองคงต้องนะครับขอหารือกับทนายส่วนตัวสกรว่าจะถอนแจ้งความหรือไม่หรือเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับอีหลีแล้วนะครับคือคนเหตุผิดแล้วรู้ถึงขอโทษกะกนาสิให้อภัย
อืม ครับ
หยวนหยวนอารมณ์อรวยความรู้เท่าบ่ถึงการ
ครับ อืม
คุณวลีกับเป็นคนดัง
ครับ
นะครับผมชื่นชอบมากแม่ป่วยรักษาแม่ไปโรงเรียนถีบจักรยานมาเอาแม่นั่นคือชีวิตเราก็ได้ดี
ครับ อืม ครับ
อืม
รู้สึกว่าเราสิได้ตำรวจเด้
อืม
นะครับคนเฮ็ดดีสิได้ผัวเป็นตำรวจต่อเพราะฉะนั้นเฮ็ดดีโลดพี่น้องครับ
ครับ อืม
เอออะ
เฮ็ดผิดแล้วออกมาขอโทษนะครับก็ถือว่าเฮ็ดผิดเที่ยเดียว
ครับ อืม
ถ้าเฮ็ดผิดแล้วออกมาแก้ตัวถือว่าเฮ็ดผิดเสียที่สองนะครับ
แม่นครับ
ครับผม
อืม
อ่ะ สังคมไทยเป็นสังคมของการให้อภัย
ครับ
ครับ
แม่น
นะครับ
ผม
อ่ะ ก็ว่ากันไป บัดนี้ไปเบิ่งเรื่องอีกกรณีหนึ่งนะครับ
อ่ะ
เรื่องของกฎหมายคุ้มครองสัตว์เนี่ยก็ยังมีผลบังคับอยู่นะฮะ เพราะว่ากรณีนี้ครับเพิ่นมีการออกมาตรวจสอบนะครับ เพิ่มเติมเกี่ยวกับกรณีของการยิงสุนัขนะครับแต่ว่ายังบ่ทันคืบหน้านะฮะ
อืม ครับ
ภาพวงจรปิดก็ระบุทะเบียนรถที่ใช้ก่อเหตุไม่ได้ด้วย เอาไปเบิ่งกันนะครับ จากไทยรัฐออนไลน์ครับ เพิ่นรายงานความคืบหน้าคดีคนร้ายนะครับ ก่อเหตุยิงสุนัขจรจัดนะครับ เพศเมียหรือเจ้าด่างขาวนี่แหละฮะ วัย วัย สิบเอ็ด ปี เสียชีวิตนะครับ เหตุเกิดเมื่อกลางดึกนะฮะ วันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานั้น บริเวณถนนหน้าห้าง อิมพีเรียลเวิลด์นะครับ ลาดพร้าว โดยกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพเหตุการณ์นั้นไว้ได้นะฮะ พันตำรวจเอกน้ำเพชรทรัพย์อุดมครับ พนักงานสืบสอบสวน สถานีตำรวจนครบาลโชคชัย เพิ่นก็เปิดเผยครับว่า คดีนี้เนี่ยนะฮะ ได้สอบปากคำพยาน พร้อมทั้งลงพื้นที่ไปสี่จุดเกิดเหตุแล้วนะครับ โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการประสานในฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่สอบปากคำพยานแวดล้อม พร้อม อ่า รวมถึงการตรวจสอบกล้องวงจรปิดละแวกที่เกิดเหตุโดยระบุ อ่า โดยเบาะแสนะฮะ ที่มีอยู่ในขณะนี้ก็ทราบเพียงแต่ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยได้ใส่รถยนต์ยี่ห้อเชฟโรเลตสีดำ วิ่งลงมาจากชั้นสามของ อ่า ข้างห้าง อิมพีเรียลเวิลด์ ลาดพร้าว และก็ขับเข้าไปในซอยลาดพร้าว แปดสิบเอ็ด เพื่อวิ่งออกถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะฮะ จังใดก็ตามนะครับ พันตำรวจเอกน้ำเพชรเนี่ยนะก็ยอมรับครับว่า การตรวจสอบจากภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะฮะยังบ่มีหลักฐานใหม่ในการหาตัวผู้ก่อเหตุเนื่องจากเป็นช่วงเวลากลางคืนรวมทั้งกล้องวงจรปิดในละแวกที่เกิดเหตุค่อนข้างมีคุณภาพต่ำนะฮะ
อืม
กาเหตุให้บ่สามารถยืนยันเลขทะเบียนรถยนต์คันดังกล่าวได้นะครับจังใดก็อย่าให้คนสัวลอยนวลเด้อนะฮะ
ครับ
สิงสาราสัตว์ก็มีชีวิตนะครับ
ครับผม
ข่อยว่า
มายิ่งถิ่ม
ว่าแม่นไอ้ปืดบ่
สงสัยไอ้ปื๊ดเป็นคนทำ
<laughs> ไอ้ปืนบ่เออ
ไอ้ปืดเด้มายิงหมาเนี่ยไอ้ปืด
แต่แต่แต่จับว่าได้เขาเอิ้นไอ้ปื๊ด
ครับ
ไอ้ปื๊ดมันมากับความมืดไหม
นะฮะ
อะไรเอ่ยมันมากับความมืดคนขายถ่านมาทันวะ
แต่ว่าหลายกรณีนะครับที่มีการทำร้ายรังแกสัตว์เนี่ยนะฮะก็มีความผิดตามพรบคุ้มครองสัตว์นะครับหลายกรณีก็มีการลงโทษไปแล้ว
ครับ อืม ครับผม
นะฮะอืม
อ้าว บ้านนี้โอละพ่อว่าสัมพันธ์วาเลยครับเผาถุงยางอนามัย
อืม
อืม
ที่แทบครับเจ้าของเอามาตากไว้ขายนะครับพี่น้องครับ
เฮ้ย
ช่วงหลังจังมาบอกกันนะครับเดี๋ยว
โอ้ครับ
ผู้กำกับบอกว่าพักเบรกสักครู่สัมพันธ์วา
อ๋อ
ครับผม
เลยครับพักเบรกจะเข้าพี่น้องครับ
ครับผม ครับ